Rewarded two eleven from the fairway.
สวัสดีค่ะ อืม วันนี้จะมา นำเสนอ
And just in the last hour or so, that's been the difference between the two players.
เอ่อ
One seems to see the game just a little clearer,
เมื่อ ประมาณวันที่ สิบ
and he goes ahead and executes it.
สิบเอ็ดมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด
That left pin, you don't want to miss this green on the left.
เอ่อสอง พันห้าร้อยหกสิบ
That's very awkward up that bank. Yeah.
หกสิบสี่
With the wind off the left and down.
นะ
It's a hard shot, Ken.
สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่สิบเอ็ด <coughs> พี่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นไข้อะไร
Hard shot makes it look easy
อย่างเงี้ย ไข้หวัด นู่นนี่นั่น
by the sheer talent of MacIntyre.
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอย่างเงี้ยใช่ ไหมล่ะ
Great putt that. Probably decided to chip it, get it on the green quickly.
ก็ไปหาซื้อมะนาวอย่าง เงี้ยนะมะนาว
And if he can get down in two, Stone will have company at the top.
แล้วเอามา คั้น เมื่อวันที่สิบเอ็ดนะ แต่แต่วันนี้วันที่สามสิบละ สามสิบมกราเนี่ย มะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนะ เอามากิน
Came so close in his rookie season, three times second on the European Tour, but
ลักษณะเหมือนมันมัน คอมันแห้งอะไรเงี้ย ก็ เลยเอามากิน
he made the breakthrough uh, Aphrodite Hills.
แล้วก็กินยา
Showdown. It was a very interesting format.
แก้ไข้อะแบบ
Ken play over the first three days and then a reduced field.
พี่พี่อยู่ต่าง ประเทศนะ นี้เวลาไปบ้าน เมืองไทยพี่ก็ซื้อ
And it worked really well.
ทิฟฟี่มาพี่ก็กินทิฟฟี่เข้าไป
I have to say, everyone seemed to enjoy it.
มันก็รู้สึกดีแบบเป็นไข้รู้สึกดีอ่ะ
The course was uh, well received.
แต่มันไม่หายไงกินไปสองครั้งสามครั้งและสามสี่วันมัน
Hotels Red Over MacIntyre, this is at the seventeenth.
ไม่ดีขึ้น แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าโควิดมันก็แรงมากๆเลยนะ
Course too. But he won't feel happy in his old head until he's won a stroke play tournament.
ก็เลย บุ๊ก
That's great winning those sort of tournaments.
ไป ตรวจ
Are all tournament wins.
โควิด ผลปรากฏ ว่า
His family loved it.
เป็นโควิด โอ้โหแบบ
I think Otegi probably felt the same.
หมอเขา ก็ให้กลับมาอยู่บ้าน
Otegi eventually managed to win a,
สิบ วันคือกักตัวสิบวันไม่ให้ไปไหน
a four-rider, and you're right,
ออก นอกบ้านก็มีความผิดแหละ
a win is a win,
นี่
especially when you're playing in
<coughs> เราไม่เคยเป็นโค
fields of this quality every week.
วิดมาก่อน
But
แล้วคนที่บ้าน
a seventy-two hole win is that's really the goal.
อยู่กันสองคนผัว เมียเนี่ยเขาก็ไม่เคยเป็นโควิด วิธีการรักษาก็คือ
Especially a week like this. All the winners on that trophy.
เราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของหมอ
It's a fantastic event.
เอ็น เอช เอส น่ะ National Health อะไรก็ว่าไป Service
That needs to settle down for Fleetwood.
เขาก็บอกว่าให้กินพาราเซตามอล แล้วก็รักษาตามอาการวันต่อวันต่อวันต่อวัน
Just takes such a hard bounce out there at fourteen.
วันแรกมันก็มีอาการแบบนี้เหมือนเป็นไข้ แต่มันก็เยอะแยะ เรายังหูหัวเราะให้ตัวเองเลยนะ
Rough run, six three five five over the last uh,
หูแบบทำเป็นแบบตื่นเต้น
four holes.
ใครก็แล้วแต่พอรู้ว่าเป็นโควิดโอ้โหตื่นเต้นมากทำเป็นแบบตาแหกอะไรเงี้ย
A rough run for Lee Westwood as well, dropped a few in the last.
ตอนแรกๆ มันก็ไม่ค่อยออก อาการหรอก พอสองวันสามวันสี่วันเท่านั้นนะ โหมาเลยนะ
Nine and a rare, rare three over sixteen.
วันที่หนึ่งอาการก็ อย่างวันที่สองอาการก็อย่างหนึ่ง วันนี้ นะวันที่สิบหก
He's got his supporters club out.
สิบเจ็ดนะนะที่ดี ขึ้นมา แต่มันก็ยังไม่หายนะ
They've taken them all round the world, back to eight under, the leader at thirteen, don't want to let them get away, but seventeen and eighteen, super birdie
มันมีอาการแบบ ไข้ จมูกร้อนๆ ตาเนี่ยร้อน เหมือนมันคนร้อนในแล้วตามจะหลุดออกมาจาก
opportunities.
Three times second here,
เบ้าอ่ะ มันร้อนแล้วมัน แสบมันแห้ง
still looking to get his hands on
จมูกเนี่ยเริ่ม
the Arabic coffee pot.
ไม่รู้รสไม่รู้กลิ่น คอเนี่ยกินอะไรก็ไม่รู้รส จมูกนี่นะขนาดแบบวิกอะ วิกที่มันเป็นครีม
All quiet uh, the start of the back nine.
ครีมแล้วเรามาทาจมูกเวลามันคัดเนี่ยมันยังไม่ได้กลิ่นอะ
Looking down on this final group now, it's the thirteenth.
แล้วคอเราเนี่ยจะกินอะไรไม่รู้เรื่องไม่อร่อยเลย เปรี้ยวหวาน เค็มไม่รู้รสเลยเลย
Pretty simple blunder shot it is.
แล้วมันก็เกิดการไม่อยาก กินข้าว
Eventually good lie, back into the breeze.
แล้วมันก็ขั้นเนื้อขั้นตัวปวดตัวปวดปวด
Just looks a little diggy.
อย่างรุนแรงมาก คนนู้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่า อย่างนี้โทรไป
Obviously your bread and butter in this game.
เมืองไทยก็บอกกินน้ำขิงทุกชนิดเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
Maybe something club face,
ต้มแมงมั่วไปหมดอะกินแบบให้มันร้อนกินให้มัน
unpredictable in the sand, who knows.
ร้อนให้มันร้อนข้างในแล้วแล้ว แล้วเวลาที่เราจะกินเนี่ยมันจะมีแก้วน้ำร้อนๆเงี้ยใช่ไหมเราก็
Finn at fifteen,
น้ำร้อนเนี่ยเราก็มาดมเงี้ย ให้ไอมันเข้าไปใน จมูก
to new baby boy just before Christmas, their family.
มันก็ช่วยได้มั่งมันช่วยมั่งแต่นี้ทีนี้เรามันคนไทย อะนะ
That'll feel pretty good too. That's a stunning tee shot at the par three.
กิน ยา นู่นนี่ นั่น
One of the best we've seen.
ใครว่าดีก็ กินอะคือ
It's a hard bit to get at today, the one uh, fifteen,
ไม่รู้จะใช้ยาตัวไหนรักษา
such a small landing area
หมอเขาบอกให้กินตัวนี้ตัวนี้พอกินตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรดี
presented by
ขึ้นคือมันมันแย่ลงแย่ลงแย่ลง
these beautiful shots showing the surrounding areas of the city, and right in the middle of your screen there,
เราก็มานั่งนึกเนาะ โหกูจะต้องตายด้วยโควิดเหรือเนี่
the thirteenth green.
ย แต่นี่มันเห็นยาอะไรก็กินไปเลย ไม่กินก็ตายกินก็ตายใจเราคิดน่ะก็กินไปมั่วเลยไม่รู้มันหายด้วยตัวไหนอะหลายอย่างเยอะมากยาเยอะ มาก
Just coming through
เนี่ย ยาไพภูเบศ
the first and second cut, McIntyre got the pin out, so he
เขาว่าดีก็เอามาเขา ให้มาก็กิน
fancies this.
ยาแก้ไอฝรั่งยาแก้ไอไทย
Slightly miffed to see why he's not chipping it, but he's so close to the green,
น้ำ ผึ้ง อืม น้ำมะนาว
shouldn't really affect him that much.
ทุกอย่างเลย แล้ว ทีนี้
Just should move right to left this.
จังหวะที่เรากิน กินแบบไม่มีรสน่ะ ไปมามามา ลักษณะการ
That was a lovely putt from there.
กินมันมันหยุดไปเลยคือมันไม่อยากกินอะไรละ
A nice little roll up just in those first three feet, which are critical.
รักษา อะไรก็ไม่หาย ไม่ดีขึ้นน่ะคือมันแย่แย่แย่ไปถึงวัน
And putting from the second cut.
วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหก มันไอทีนี้มันไอมันไอมันไอไอมาก มันก็มีวิธีหนึ่งอะเนาะคนเราอะคน ไทยมันก็ชอบเอามะนาวนี่
He's handling this round like a, a baton.
แหละ นี่แหละมะนาวนะมะนาวเนี่ยผสมน้ำผึ้ง
Like it he's had his ups and downs,
น้ำผึ้งผสมมะนาวไม่ต้องใส่น้ำอะไร เราก็คือตักน้ำผึ้งมาสามช้อนชามะนาวไป
plugging away, got his rewards.
สองลูกอะไรเงี้ยคนก็กินกินกินไปอุ้ย เหมือนมันไปกัดที่คอมันไปกัด ที่ที่ที่คอแตกที่
You just see these
เราไอแล้วคอมัน
just trickling on as the greens are drying out.
แตกอะเลือดมันออกมาจากคอ
You think it's going to finish two feet away, and it finishes three and a bit feet away.
มันไม่ได้ออกเป็นลิ่มเหมือน ในในหนังนะคือมันออก
It's a good point you made there about keeping the ball low
มา ไอปั๊บเราขากเสลดใส่กระดาษทิชชู่เงี้ยมันจะเป็นแดงแดงแดงเข้ม
around the greens.
แดงส้มแดงนู่นแดงนี่นะ
Trying to take a little bit of the guesswork out of it.
กินไปกินไปกินไปทีนี้มันก็คงจะไปกัดที่คอ เสลดมันก็ออกออก
Casey's tee shot at sixteen, just leaped out to the right side, all depends on the line.
ออกมาแต่เสลดเนี่ย นะแปลกมันไม่ออกมาเป็นสีเขียวสีอะไรมันจะขาวใสนิ่มนิ่มใสขาว แต่ออกเยอะออกออกออก
one hundred eighty-seven, and lucky for him, he's down the right.
ออกดีจริง
That's not the lucky thing. The lucky thing is the flag where he has been on the left.
ๆนี่ก็ยังเป็นนะ ยังไม่หายนะ นี่มันก็ ยัง
Straight back into the teeth of the breeze, slightly over the right.
คือเราไม่อยากนอนเราไม่อยากนอนกลางวันเรา
one eighty-seven, the lie is
อยากจะนอนกลางคืน
just okay.
มันนอนไม่ได้ สองอาทิตย์แล้วนะ
Good enough to land it
แต่เมื่อคืนเนี่ยโหโชคดีนะนอน
front edge-ish.
ได้ตื่นสองหนเองโหโชคดีมากเลย
Just release it. Fly it all the way, it'll go long.
ทีนี้ก็ลงมาวันนี้นะทำไอ้น้ำมะนาวเนี่ยทำมะทำมะนาวกับไอ้น้ำผึ้ง ทีนี้มะนาวที่เนี่ยมันถูกไงมันไม่เหมือนเมืองไทยหรอกมัน ทั้งปีทั้งชาติมันก็ราคาเดียวมันอย่างเงี้ยทีนี้เราซื้อมา
Pretty well done, I would say, for that lie. Usually
เยอะไง
top line and gouge it out.
แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะเก็บมะนาวไว้กินไว้ทำ อะไรได้นานๆ
That's three feet above where his ball's lying.
นี่ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีที่ที่ใส่น้ำแข็งอะ เห็นไหมก็น้ำแข็งเราเอาน้ำใส่ไปมันก็จะเป็นน้ำแข็งเนี่ย
That's what Stone can see the second at seventeen, up and over the bank.
นี่เราก็เลย จะเอามะนาว เนี่ยเทลง ไป ลักษณะว่า
Plenty of height. Has he got The control.
มะนาวมันเป็นของเหลวนะ
It's not bad.
ถ้า
It's a little open,
ถ้าเรา จะกินเราก็เอาออกมาจากนี้เนี่ยเขาเรียกอะไร
having gone into the first cut.
พิมพ์ของมันอะ ทำเก็บไว้กิน
It's not a bad effort from him.
ดีก็ปล่อยให้มะนาวมันผิวออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วมันเสีย เวลามันเสียมันก็จะรสมันก็ไม่อร่อย แล้วทีนี้ไอ้มะนาวที่เป็นก้อนก้อนน้ำแข็งเนี่ย
Birdie for
ถ้าเราแกงส้ม เอ้ย ถ้าเราต้มยำ
Stone at the top of the leaderboard.
ก็เอาออกมาสัก ก้อนสองก้อน
He's holding beautifully right in the heart of the cup.
ชามหนึ่งเนี่ยใช่ไหมมะนาวน้ำแข็ง สักสองน้ำแข็งน้ำมะนาวเนี่ยสอง
Very nice. Good comeback win.
ก้อน
Yeah, terrific. Uh, it's such an important week too.
แล้วก็มา
He's just outside the top fifty in the world ranking, and of course the World Golf Championships are about to get going again.
ทำ กินเนี่ย คือ ถนอม อาหาร เอาไว้กินยำฉุกเฉินเนี่ย
And if he can push his way into them,
แล้ว เวลาที่เราจะเอาน้ำ ผึ้งมะนาว
finding himself at the Ryder Cup team will be a little bit easier.
มาเงี้ยแล้วก็มาหนึ่ง ก้อนมาละลายกับน้ำผึ้งคนไปคนมาพอมันละลายเราก็
And it might open the doors to a few opportunities to play on the P G A Tour as well.
กินได้ ลักษณะ ก็คือมัน สะดวก
So McIntyre's birdie draws him alongside Stone, not for the first time today.
มันเก็บได้ นานด้วยพอ เวลาที่มันเป็นก้อนแล้วเงี้ย เราก็เอามาคว่ำหน้ามันให้มันละลายเสร็จแล้วก็ใส่ไปในกล่องหรือถุงพลาสติกอะไรเหมือนเหมือนน้ำแข็งเป็น ถุงๆเงี้ย
European Tour on Sky Sports.
เก็บเอาไว้กิน
Sponsored by Workday.
ช่วยได้มากเลย
Some big games today.
With Heycar, they all come with a warranty.
วันนี้ อาการมันดีขึ้นมันมันรู้สึกเดิน ได้เราไม่อยาก
Heycar only have the best quality cars, only from selected dealers.
นั่งเฉยๆไง เราก็เลยหาอะไร ทำ เนี่ยเวลาที่เราเอา น้ำมะนาวใส่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
Hiya, Jamie. Studio three today, okay? I know, a ten-day money-back guarantee.
แต่ นี้เราก็จะไปเก็บข้างนอก ตามข้าพเจ้ามา
You can seriously step up your car buying game.
ตู้เย็น มันอยู่ข้างนอก
Just read what's on the auto cue, Jamie.
Buying your car through Heycar feels so good you won't stop talking about it.
ตาม ข้าพเจ้ามา
When it comes to equity release, we all have questions.
วันนี้มันมีอารมณ์ที่เดินได้นะ ปกติไม่อยากเดินไม่อยากทำอะไร เปิดประตูมา อ่า มันจะเก็บในตู้เย็นเนี่ย อ่า วางไว้นี่เลย นี่ตู้เย็นมันอยู่ด้านนอก อืม เอาใส่เข้าไปในตู้ มันก็จะอยู่อย่างลักษณะเนี้ยฮะ เราจะทำให้มันเป็นน้ำแข็งก็ทิ้งไว้สัก เนี่ยแหละระยะหนึ่งอะวันครึ่งวันมันก็เป็นน้ำแข็ง จะกินจะใช้แล้วก็เอาออกมา วันนี้อารมณ์ มันพามันอยากเดินไงมันไม่อยากนอน หนาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นน้ำแข็งแล้วเราจะใช้ประโยชน์กับมันอย่างไร สำหรับวันนี้ คงจะพอแค่นี้ก่อนเพราะว่า พูดมากมันจะไอ <coughs> ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะ ใครมีปัญหาอะไรที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรเงี้ย ลองถามพี่ได้นะ จากประสบการณ์ที่พี่เป็นมาเนี่ย มันก็ยังไม่หายดีหรอก แต่ว่า ถ้าสิ่งไหนมันมีประโยชน์แล้ว ใครอยากรู้ว่า อ่า รักษายังไงอะไรยังไงนะ เอา
Treatment? You need counseling, bro.
เอาไอ้ แนแนวการรักษาของพี่ไปเผื่อมันมันช่วยได้นะ
The drama in the Sky Bet Championship continues.
พี่ ยินดีเลย เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาคอม เมนต์ถามดูได้
Live on Sky Sports.
ใครไม่เคยเป็นก็ลองถามดูได้ เพราะว่า มันไม่มีใครเคยเป็นหรอกแต่ ถ้ามันช่วยกันได้พี่จะช่วยนะ แค่นี้ก่อนนะ
Rules.